สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างแฝดนะคะ วันนี้เรื่องงามยามดีนะคะ คุณปู่จะพาแม่ทองคูณไปหาผู้บ่าวแล้วนะคะ วันนี้หลังจากที่ขาก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็งอได้ปกติแล้วนะคะ นี่งอให้ดูแล้วเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็กำลังปัดดินออกอยู่นะคะ ปัดดินออกนะคะ แต่งตัวให้นางสวยๆไปหาผู้บ่าวนะคะ วันนี้ เรื่องงามยามดีวันนี้ จะได้ มีน้องให้กับพี่แฝดนะคะ เดี๋ยวปัดปัดดินก่อนนะคะเขาเล่นเขาเล่นดินนะคะ ตอนนี้อาการ เจ็บขาดีขึ้นมากแล้วนะคะ นี่เดินได้แล้วนี่เห็นไหมเนี่ยยกให้ดูเลย <laughs> ยกให้ดูเลย ขาหน้าข้างขวานะคะ ปัดดินออกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ อาบน้ำให้คุณแม่ทองคูณนะคะ อาบน้ำสวยๆไปหาผู้บ่าวนะคะ ผู้บ่าวของเรานะคะก็ มีชื่อว่า สีดอมีโชคนะคะ สีดอมีโชค เป็น พ่อเดียวกันกับน้องจ่อยนะคะ น้องจ่อยขาหลังนะคะ รอบนี้เราจะเข้าหาสีดอนะคะ สี่พ่อพันธุ์ที่ผ่านมาก็ จะมีแต่งาทั้งหมดเลยนะคะ รอบนี้จะเข้าหาสีดอบ้างนะคะเผื่อเผื่อจะได้ มีน้องให้กับพี่แฝดนะคะ เรามาเรามาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้ แม่ทองคูณจะติดน้องให้กับพี่แฝดหรือเปล่านะคะ แม่ทองคูณนี่ตื่นเต้นมากแล้วนะคะ รู้ว่าจะได้ไปหาผู้บ่าวนะคะตื่นเต้นแล้วนี่ ตื่นเต้นแล้ว ทับครั้งนี้น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ห้านะคะหลังจากที่ออกพี่แฝดมานะคะ พี่แฝดของเราตอนนี้ก็ จะเข้าสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ จะเข้าสิบเอ็ดปีแล้ว อาจจะเป็นเพราะได้ลูกแฝดหรือเปล่านะคะก็ไม่มั่นใจนะคะทำให้แม่ทองคูณถึงไม่ติดลูกอีกนะคะ เรามาลุ้นกันรอบนี้นะคะ มาช่วยกันลุ้นนะคะทุกคน ว่าแม่ทองคูณของเราจะมีน้องให้พี่เฟดอีกหรือเปล่านะคะ อาบน้ำสวยๆก่อนตอนนี้ ผู้บ่าวของเราก็รอแล้วนะคะ รอแล้ว เตรียมความพร้อมแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็คุณย่าก็กำลัง เส้นบอก อ่า ผีเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ก่อนที่ ก่อนที่จะเอาช้าง ไปผสมพันธุ์นะคะ ก็ บอกเจ้าที่เจ้าทางเขาให้ได้รับรู้นะคะ ให้ได้ผสมพันธุ์ง่ายๆนะคะ อย่า อ่า อย่า อย่า อ่า ให้ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้เจ้าสาวพร้อมแล้วนะคะ เราจะพาเจ้าสาวไปหาเจ้าบ่าวนะคะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวให้พ่อใหม่ขับรถตามไปนะคะ แม่ แม่เดินไปกับแม่ทองคูณนะคะ ภาพอาจจะสั่นหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่แม่เดินนะคะ พอดี ว่าจะใช้ไม้กันสั่นแล้วมันใช้ไม่ได้ค่ะ สงสัย สงสัยจะเสียค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะดูลายตานิดนึงนะคะ ไปแล้ว ตอนนี้แม่ทองคูณเดินเร็วมาก <laughs> เดินเร็วมากนะคะ แม่ทองคูณนี่พร้อมมากเลยนะคะ ถ้าว่าเอาเข้าหา ตัวผู้นี่แม่ทองคูณนี่พร้อมมากเลย ถ้าสังเกตมา สังเกตมาจาก สี่เชือก สี่เชือกที่เราทับมานะคะ ก็คือแม่ทองคูณนี่ทับง่ายมากนะคะ ไม่นอนหรือว่าไม่อะไรเลยทับง่ายมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวหลบให้พ่อใหม่ไปก่อน บริการของเราจะขับรถตามไปนะคะ ไปเลยไปเลย เขาย่างไป ไปเลย แม่ทองคูณเดินไวมากนะคะ จนเมื่อกี้แม่ต้องหยุดไว้แล้วก็วิ่งตามนะคะ <laughs> เรามีบอดี้การ์ดไปด้วย น้องหลง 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 น้องหลงจะไปกับเราด้วย น้องหลง เป็นหมาที่ไม่รู้ใครเอามาปล่อยนะคะ คุณปู่กับคุณย่าก็เลยเลี้ยงไว้นะคะ น้องหลงตามไปแล้ว <laughs> มีบอดี้การ์ดไปด้วย นี่องครักษ์วิ่ง วิ่งไปข้างหน้าเลย นำหน้าเลยตอนนี้ บ้านของสีดอมีโชคก็ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกล อยู่ตรง ตรง ข้ามกับบ้านน้องตะวันนะคะ บ้านสีดอมีโชค แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราเดินไม่ทันแม่ทองคูณเลยตอนนี้ <laughs> ขนาดแม่ทองคูณเดินช้าๆนะคะ <laughs> เรายังเดินไม่ทันเลย ตอนนี้ก็พ่อใหม่เดินขับรถไปก่อนนะคะ ไป ไปดูลาดลาวก่อนนะคะ <laughs> ไปดูเจ้าบ่าวก่อน เจ้าสาวเดินไปหาเจ้าบ่าวนะคะ <laughs> จะไปเข้าหอนะคะวันนี้ <laughs> วันแรกนะคะ ฤกษ์งามยามดีนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาเข้าพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้วันพฤหัส ที่ ยี่สิบแปด นะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระนะคะ เป็นวันพระ ก็หลายคนเขาจะถือนะคะ หลายคนเขาก็จะถือว่า วันพระอ่าห้าม นำช้างไปผสมนะคะ แต่บางคนเขาก็ไม่ถือนะคะ แต่ว่าก็ ครอบครัวเราก็จะถือนิดนึงนะคะ ก็เลย เลื่อนออกมาเป็นวันนี้นะคะ เดินตามไม่ทันเลย <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ภาพอาจจะสั่น สั่นมาก <laughs> แม่พยายามเดินเร็วที่สุดแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ทันแม่ทองคูณเลย นี่เป็นสองข้างทางนะคะ ตอนนี้เรากำลังถึงสระการบินไทย โอ้ย น้องหลงเดิน วิ่งนำหน้าไปแล้ว ถึงแล้วค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็ พาเจ้าสาวมาถึงหน้าบ้านเจ้าบ่าวแล้ว นี่นะคะ นี่อยู่ตรงข้ามกับบ้านน้องตะวันนะคะ น้องน้ำค้างกับ แม่เอื้องนะคะ นู่นน้องตะวันอยู่กับพ่อบีอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตรงโรงเห็ดฝั่งนู้น ถึงแล้วถึงแล้วนู่นนะคะ นู่นเจ้าบ่าวของเรา นู่น เจ้าบ่าวของเรา ถึงแล้ว โอ้เจ้าบ่าวพร้อมแล้ว <laughs> ผู้บ่าวพร้อมแล้ว โอ้ย เห็นอะไรแวบๆนะคะเมื่อกี้ เห็นผู้บ่าวโผล่อะไรออกมาแวบๆนะคะเมื่อกี้ อืม โอ้ย มีโชคของเรานะคะ ตอนนี้รู้สึกว่ามีโชคพร้อมมากเลยนะคะ ตอนนี้ ก็ มาถึงที่บ้านสีดอมีโชคแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ เส้นน้ำหวานบอกกล่าวนะคะ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ขอลูก ขอลูกช้างนะคะ นี่ พร้อมมากแล้ว มีโชคของเราขาที่ห้าขาที่ห้าออกมานะคะพร้อมมากแล้วนะคะตอนนี้
กำก็ได้ลูกหลานมาทับสร้างขอให้ตีเกิดได้เด้อ ทีมันแฝดให้มันได้แฝดอีกโลดเด้อ
เส้นบอก พอประกำนะคะ ทำอะไรทุกอย่างนะคะเราจะต้องมีการเส้นบอกกล่าวก่อนนะคะ
มามาพ่อใหญ่
เยอะเออผู้บ่าวเมียเออ เห็น แม่ทองคูณของเราเดินมานะคะโอ้ยเอาเลย ขาที่ห้าออกมาเลยพร้อมมากเลยนะคะตอนนี้ เจ้าสาวของเราเป็นยังไงบ้าง
เก็บขี่มือเศร้าเลย
โอ้ยเจ้าสาวของเราก็เหมือนจะพร้อมมากนะคะ
ใหญ่มันดินมันนอนเด้อ
ตอนนี้เจ้าบ่าวของเราก็ เข้ามาหา เจ้าสาวแล้วนะคะ อ่าดมกันแล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้ก็ให้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเขาเข้าหอกันเลยนะคะเดี๋ยว ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ